ครับ ตอนนี้ผมขอรหัสหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็หยุดรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะครับ ดูครับดูครับ อันนี้รถใหญ่นะครับ รถใหญ่คือจะลำบากมากนะครับ อันนี้ผมจะใช้พลังระดับมา ผมไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวรถพัง ดูดูดูนะครับ ดูระหว่างทางตรงนี้นะครับ เป็นฟองเต็มไปหมดเลยนะคะนะครับ
สวยมากเลยนะครับ
เป็นฟองเลยนะก็เป็นฟอง
ดูนะครับตรงนี้ระบบสุริยะดูรอบๆตัวเรานะครับ ระบบสุริยะ solar system
เมื่อเช้าตรงนี้ย่าเห็นไหมว่าที่เป็นสายไฟมันตกลงมา
ใช่อบีแจ้งอันนั้นยังอ่ะ
ที่เขา
อ๋อที่มีห้อยลูกโป่งเมื่อตอนเช้าที่มี
เออนั่นแหละเขาห้อยสูงอ่ะ
ตรงนี้ก็จะไปทางแยกวอสเบียนนะ เท่าที่ผมจำได้ น้ำเริ่มชะลอลงแล้วนะครับ
ในลูกโป่งอ่ะพี่หนูไม่เห็น
โอ้ดูดูดูด้านหน้านะครับ ดู นี่มีลูกส้มเอ้ยไม่ใช่ อันนี้มีแบบ นี่นะครับ น้ำก็ อ๋อ น่าจะยังไม่หมดนะเดินในกล้องเหมือนหมดอะอันนี้น่าจะเป็นซอยนนครอะไรสักอย่างนะครับ ส่วนทางนี้เป็นวอสเบียน ส่วนทางนี้ถ้าตรงไปก็คือเข้าทางยักษ์กังสามนะครับ ก็รถท่วมเต็มไปหมดเลยนะครับ
โอ้โห
รู้สึกว่าระดับระดับน้ำของรถ ระดับน้ำเนี่ยลดลงไปแล้วนะครับ
ขี่รถมาถึง ขับรถมาถึง
ตรงนี้จะเป็นทางแยกทางทางโค้งนะครับ ขออภัยครับ ขออภัยในความไม่สะดวก ขอบคุณค่ะ อันนี้รู้สึกว่าน้ำก็จะเริ่มน้อยลงนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ ดูนะครับมีระบบสุริยะเล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลางซึ่ง
นี่รถนี่รถรถเล็ก
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะครับ มาเป็นแก๊งโตมันเลยครับ ตอนนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นรถอะไรไม่รู้นะครับ รถแห่ที่แบบว่าเขาขึ้นไปแบบแน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงรักนะครับ
แต่พรุ่งนี้ไม่ใช่เพลงเรา
ตอนเด็กๆนะพี่นาบี
ตรงนี้เป็นทางแยกละแง่มันคานะครับ ดูถนน
พี่นาเวลาฝนตกแบบเนี้ยบีกับเพื่อนมันไปเล่นหาปลาอยู่เหมือนที่ที่ตรงหน้า
เจอบ้างไหมเจอบ้างไหม
หน้าสวนหลวงแบบนั้นแหละมันปลามันปลามันก็จะออกมาเยอะไงไหลไปตามน้ำแบบนี้
อันนี้ก็ถนนละแง่มันคานะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านู้นะครับ
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่ง
สำหรับวันนู้ขออภัยขอลูไปก่อนนะครับ บูบูครับ สวัสดีครับ